เนี่ยมีก้อนขึ้นตรงบริเวณของนิ้วกลางเนาะนิ้วกลางเนี่ยเห็นไหมก้อนเนี่ยเนี่ยคำเนี่ยดิ้นได้ตรงนี้นะเนี่ยนะเป็นก้อนเรามาดู
ก้อนแข็ง
ก้อนแข็งเนาะแต่พอแข็งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราตรวจอัลตราซาวด์ดูนะซึ่งน้ำเนี่ยอาจจะเกิดจากมีการอักเสบของข้อต่อหรือว่าของเส้นเอ็นเนาะเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้ก่อนนะครับเนาะตรงนี้นะดำๆตรงนี้นะไอ้เมือกเมือกอ่ะนิดนึงนะ
ค่ะ
เนี่ยก้อนแฟบไปแล้วก็เนี่ยมันเป็นเจลใสๆนะฮะเนี่ยเป็นเจลเจลเนี่ยเนาะบางทีมันเป็นพวกคล้ายๆกับมิวคัสเขาเรียกเป็นมิวคัสนะมันมันเป็นน้ำอย่างหนึ่งอะครับนะตรงตรงนี้ผมดูดไม่ออกแล้วนะตรงนี้นะเนี่ยมันยังมีเหลือนิดหน่อยแต่ว่ามันดูดไม่ออกแล้วไม่ต้องทำ
ทำ